สวัสดีครับ FC วันนี้นะครับก็จะพา FC มาดูต้าวหยอง เบล
แชร์
และพ่อเอ๊ะนะครับ ว้าว กับการซ้อมร้องเพลงนะครับของต้าวหยองให้กับ FC นะครับแล้วก็ส่งความสุข
วันนี้เราจะเปิดคอนเสิร์ตกันนะครับ
เป็นมินิมินิความสนุกนะครับ
สวัสดี 137 คนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ให้ FC ที่คิดถึงนะครับ FC ที่ติดตามต้าวหยอง
โย่
ต้องออกตัวนะครับแทนน้อง
คนเดียวของหนู
อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเก่งนะครับร้องเพลง
หนูรับดาวได้ไหม
มันติดแค่ว่าเหลือคลิปที่ยังไม่ลง
ดี แต่น้องก็มีความพยายามนะครับฝาก
แต่ว่าชั่วโมงครบแล้ว
ถ้าหนูรับดาวไม่ได้หนูอย่า
FC นะครับ หลายท่านที่ พูดถึงน้องนะครับในเรื่องของการร้องเพลงนะครับยังไงก็ออกตัวแทนน้องนะครับ
มันไลฟ์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เกี่ยวกับความสามารถนะครับน้องพ่อเอ๊ะก็เคยพูดนะครับอย่างแอดมินก็สังเกตดูว่าน้องไม่ได้ถนัดด้านนี้นะครับแต่น้องก็อยากจะส่งความสุขนะครับ
อันนี้ดังอยู่
อยากพูดคุย ร้องเพลงนะครับให้กับ FC ได้ฟังกันน้อง
อันนี้ไม่แพงด้วยนี่ สู่ไม่ถือก็ไม่ได้
ดูแล้วน้องจะมีความสามารถในด้านการแสดงนะครับ acting ต่างๆนี้คือพรสวรรค์ตัวจริงอีกหนึ่งทางของน้องโดยแท้นะครับ
สวัสดีค่ะวัฒนาสวัสดีครับ อยากฟังเต้าร้องเพลงยังครับแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ
Okay.
เบิ่งจางฟางฟ้า กำฝ่ายทางอีสานคิดหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือได้ฝ่าห้องหวนอยู่เทิงบน
แนมฝนทำย้อยแดดอ่อยๆยามเมื่อแลง
ยามมือแลง
น้องคำแพงคือสิกุมใจสับสน ถ้าก่อนลา
หากก็ลา หาย
ถ้า อีกบ่โดน
บ่โด น
จะกำมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ ก็อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสั่งไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ผ่าเงาเรียงราย
ได้ไปนอนในเมืองครับวันนี้
น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ เสียงอาย น้ำตาไหล
ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง
ส่วนหัวใจ ยังอยู่ ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
แม่บอกว่าอย่าลองเพลงเสาหลายแม่สิให้น้ำ
สวัสดีพี่เจมส์นะครับ
จวดจ้างเดียวนะแม่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องเบลและลูกต้าสวัสดีครับ
อันนี้
กิ่งไปมา
ขึ้นไปลง และกิ่งไปมาดวงจิตเบง เส้นตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจเอหนอห่วงบ่อาย แผนกันเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแท้ใจห่วงแหนเขาคิดบ่เศร้า ได้นอน กลุ่ม สลับคนกับปากกับใจว่าตรงกันเด้อ ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความรักเห็นเขานั่งคุยชายนั้นนะป้าปิดตาบอกว่าให้ลืมมันไม่นานก็พลันลืมแขนแสนลา ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
มีเรื่องเกี่ยวหัวใจของคนน้ำแล้วทุกกลมกลมคือลูกกิ่งเนี่ยบนวิ่งแน่นะปากบ้าบ้าเป็นหยังนองงบตัดมวยเมาหมาเจ็บไปเก้ากับกามประสวงมาเศร้าจอยสั่งเหลือหน่อยทวีคูณนักเติมขอบ่ลืมบ่ได้พี่มานงออย่างอนวอนให้ความเมตตา เธอจะ รักมากพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันเชิญช้ำสวงไม่มารวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลักตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชี ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวันละมาละมาโอยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า ไปเบาพี่บ่สนย้ำฝ่าบนละตะวันแดงๆคิดหอนแห้งไอ้งวกคุณงวกพี่เสียงปากมีว่าโกรธเจ้าไม่ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง วันนี้ฟิวว่าใดปะใดพี่น้องยังเพลียอยู่ <laughs> ไม่ยังไรปะเนี่ย ครับขอบคุณหลายเด้อกำลังใจที่ส่งมาให้ครับพี่น้องอยู่เป็นหมู่
พ่อเอ๊ะก็เข้ามาส่ง
คนดอกแล้วหลงทาง
ความสุขนะครับมาร้องเพลงนะครับมาทักทายเพลงเมื่อกี้นะครับถือว่าเป็นเพลง
เสียดายเด้ความมักอยากสู่เอาคืนใด
ถนัดของพ่อเอ๊ะนะครับเมื่อสวมชุดลำก็ต้องร้องเพลง เมื่อกี้นั่นแหละนะครับแน่นอน 100% เลยนะครับ
พ้นดอกแล้วหลง ก็เลยหาย
ก็ฝาก FC นะครับอย่าลืมติดตาม
เสียดายเด้ความมักอยากสู่เอาคืนใด
ผลงานนะครับของต้าวหยอง
หายไปเลื่อนไปจอย
ในทุกช่องทางนะครับ
ไปวอยวอ
ไม่ว่าจะเป็น
ยบ่ได้
พรีเซนเตอร์นะครับสินค้าซึ่ง
แล้วคือความรักสิ้นบอกคืนคนดอกถอยหลัง
เช้านี้นะครับ ต้าวหยองก็จะต้องเดินทางไปถ่าย
สูบแล้วสูบเหล้าอย่าม้วนเก่า
รีวิวนะครับสินค้ายาสีฟันนะครับที่
ก็จำ สั่งมาคือความมักเปลี่ยนใส่ยา
ต้าวหยองเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ
มวน
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ใจห่อนเด้ อ้าวม้วนพี่น้อง